นะครับ วันนี้ผมบอยพระแท้นะครับ วันนี้เซียนบอยพาชิมนะครับมีมาร้านนั่งกึ๊บนะครับ ก็มาที่เจ้าของร้านนะครับพี่ยุทธแนะนำด้วยนะครับนี่ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเสี่ยบอย
ร้านนั่งกึ๊บสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับผม ผม
ชื่อร้าน
ช่างยุทธครับเจ้าของร้านนั่งกึ๊บครับ เป็นนั่งชิวๆครับกึ๊บกงไปกึ๊บไป
เส้น
แล้วก็มีลาบก้อยครับลาบก้อยซอยจุ
แนะนำ
เส้นเขื่อนลำปาวแล้วฮะเส้นปากทางเขื่อนเข้ามาเขื่อนลำปาว ประมาณหลักกิโลเมตรที่20ครับ
ก็ตรงนี้ หมดที่ 20
เยื้องๆกับปั๊มพีที
อ๋อนี่ครับจะเป็นร้าน เนื้อวัวสดซอยจุด้วยนะครับ แล้วก็จะมีนี่ดูเข้ามานะครับถึงร้านเลยถึงข้างในเลย
เชิญข้างในฮะ
อันนี้ก็ให้น้องเข้าครัวทำเลยนะครับ นี่ วันนี้
สวัสดีครับ
ได้ทำอะไรรอไว้แล้วนี่นะครับ นี่มาดูเมนูที่ทำไว้มีอะไรบ้างครับนี่แนะนำเลยครับช่างแนะนำเลย
อันนี้ซอยจุครับซอยจุ
อันนี้เป็นเนื้อเสือร้องไห้
เสือร้องไห้ครับเสือร้องไห้ซอยจุเสือร้องไห้แล้วก็อันนี้เป็นก้อยลอยเลือดฮะก้อยลอยเลือด ก้อยลอยเลือดก็เมนูตามนี้ฮะ
เมนูมีอ๋อ
เมนูตามข้างหน้าเลยครับ
มีเมนูให้ด้วย
มีเมนูตามข้างหน้าเลยฮะ
นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขอชิมเราจะมาชิมดูว่าอร่อยจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้นะแล้วให้น้องนี่ฝีมือที่วานะทั้งอยู่บ้านที่วาทำเลยวันนี้เข้ามาทำ
ครับครับ
เจี๊ยบมา
เชิญครับเชิญ
นี่เลย
นี่ ลุยเลยครับ
อันนี้อะไรอ่ะพี่อันนี้อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร
อ๋ออันนี้เป็นสมุนไพรครับสมุนไพร
อ๋อ
สมุนไพร น้ำหมักชีวภาค
ชิมได้ไหมครับ
ได้ครับได้ ลองเนาะ
ลองดูหน่อยครับลอง
ลองเนาะเสียบอยเนาะลองครับ
กินแล้วครึ่งเลยป่ะเนี่ย
กินแล้วคือไปทัน
เต็มที่ฮะ
อร่อย ผักเพียบเลย
ครับเสียบอยลองชิมลองชิม ลองชิมครับ รสชาตินี้ผม การันตีเลยฮะ
เรียกว่า เปิดต่อมรับรส เฮ้ยรู้เลย ลองนี่
<laughs> สุดยอดครับสุดยอด
นี่หลับ นี่ครับ ก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับร้านวิชานะครับเข้ามา
ครับผมนั่งกึ๊บครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
นี่ครับ ก็เปิดตั้งแต่ตอนไหนบ้างครับ
เปิดตั้งแต่เวลา
เวลา
5:00 นครับจนถึง3 ทุ่มครับ ทุกวันครับไม่เว้นวันหยุดราชการ
ทุกวัน ไม่เว้น โอเคเลย
ยังไงก็ขอบคุณครับ
เราก็มาดูครับทำเองนะครับ น้องเอทำนะที่ว่าทำอะไร
ว่าจะ
เนื้ออะไรเนี่ย
ซอยจุเสือร้องไห้ครับพี่
เสือร้องไห้ซอยจุ
ครับ
นี่ครับเจ้าของร้านนะครับพี่ยุทธนะครับ ทำเจ้าเองนะครับ
นั่งกึ๊บครับนั่งกึ๊บ
ร้านนั่งกึ๊บ
ร้านนั่งกึ๊บ
นี่ นะครับเราดูกันนะจะเด็ดขนาดไหนเนื้อสดๆนะครับ
ผ่านไปผ่านมาเขื่อนลำปาวเชิญนะฮะ
ตรงไหนนะครับ
ยินดีต้อนรับครับ
ฝากร้านหน่อยครับ
เยื้องๆกับปั๊มพีทีครับบ้านนาเชือกครับบ้านนาเชือกเยื้องๆกับปั๊มพีที
เขื่อนลำปาวทางไปเขื่อนลำปาวนะทางไปเขื่อน
ครับทางเส้นไปเขื่อนลำปาวครับ
โอเคนะครับนี่เลยนะครับ
หวานเจี๊ยบครับ
รอดูเดี๋ยวจะรอชมตอนเสร็จนะว่าจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้ทีหนึ่ง
ครับพี่บอยนี่วันนี้เมนูก้อยลอยเลือดนะครับ นี่ร้านนั่งกริปเขื่อนลำปาวครับ
ที่ว่า เอาไม่เค็มนะ
<laughs> โอ้เป็นเสียบ้
นี่โอ แน่นอนเลย
อ่านะครับ
สดสดสดส
โอ้โห
ด นี่เลยครับ
เสียครับ
ทำเองเลยนะเนี่ยที่ว่าครอบครัวทำเองเลยนะครับนี่ เราเสร็จทีเดียวครับ ไม่ชิมเลยเหรอ
หืม
ชิมหรือเปล่า
ไม่ชิมเลยครับ
เอามาเยอะเลย
เออ แล้วพี่บอยพูดไม่มั่นใจแล้ว
ชิมก่อนไหมชิมก่อนไหมเอาลองดูดิ
ชิมก่อนครับ
ชิมก่อนดิ
เอา
ดูเนื้อสด เป็นไง เอา สุดแล้วเนี่ยอีกครึ่งหนึ่งละ เอาได้แล้วถ้ากันนะ ได้ไหมนี่ได้ไหมนี่
ได้ครับปรุงครั้งเดียวเลย
สุดจ้า แน่นอน
หวานเจี๊ยบครับ
ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเรามาดูครับนี่
เบียร์ตัวพี่ดำกินยัง
โอ้ยสดๆทั้งนั้นเลย
เบียร์บอก
นะครับ เจยงกำลังเอาน้ำชามาชนให้
ชนแก้วค่ะ
ชนค่ะ
เราลองมาดูต้มแซ่บ
พี่แจ๊คชนค่ะ
ครับครับต้มแซ่บ เอามา เอาเนี่ย พี่เจอทั้งนั้นเลยนี่เลย
หวานเจี๊ยบครับ